ผู้ไม่ประสงค์ออกนามค่ะ กราบพระอาจารย์ค่ะ ขอบพระคุณที่จัดให้มีการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ในด้านความศรัทธาและการฝึกปฏิบัติภาวนาของโยมนั้น โยมสังเกตว่าการภาวนาของโยมจะถอยหลังทุกๆ สามถึงสี่ สัปดาห์ พอโยมมีกำลังใจปฏิบัติดีได้สักสี่สัปดาห์ แล้วก็จะรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมาย โยมลองจินตนาการว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งขั้นที่สี่และจะตายในวันพรุ่งนี้ ก็เลยถามตัวเองว่าจะทำการเลี้ยงชีพชอบต่อไปทำไม หากความเจ็บป่วยและความตายจะมาหาในวันต่อไป แล้วโยมก็จะหยุดงานธรรมะและหยุดอ่านพระสูตรไปเลย โยมมีอาการขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้มาได้หกเดือนแล้วค่ะ ขอพระอาจารย์โปรดให้คำแนะนำกับโยมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ การน้อมใจนะการน้อมใจที่ไม่ถูกต้อง การที่เราตั้งใจภาวนา ดีสามถึงสี่สัปดาห์นี่ก็ดีแล้ว แต่เมื่อเรา มีการจินตนาการไป ว่าจะเจ็บจะป่วยจะตายหรือเป็นการระลึกถึงความตายความเจ็บป่วยนั่นแหละ แต่เราระลึกไม่ถูก ระลึกแล้วก็เลยเกิด ความหลงไปอีกว่าจะตายแล้วจะทำอะไร นี่ก็เป็นธรรมดาของนักปฏิบัตินะบางครั้งเป็นอย่างนั้นแหละ ทุกคนก็เคยเป็นธรรมะก็เคยเป็นประสบการณ์เหมือนกันแหละ ก็คิดถึงความตาย กำลังจะไปทำกิจ ชีวิตก็จะต้องตายจะไปกวาดตาดลานวัด ก็เดี๋ยวเราจะต้องตายแล้ว เราจะไปทำอะไรก็เลยนั่งเฉยๆก็เลยมีปัญญาว่าอันนี้มันไม่ถูกต้องแล้ว มันเกิดความ ห่อเหี่ยวใจขึ้นมา มันเป็นถีนมิทะเป็นความหลง ซึมเซ่อซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถูกละ การคิดเห็นว่าชีวิตเราจะต้องตาย จะต้องตื่นตัวขึ้น ตื่นตัวขึ้นจะสร้างความดีก็จะต้องสนใจในการ ทำสมาธิสวดมนต์ภาวนาหาความรู้หรือว่าสร้าง ปัญญามากขึ้นสร้างความดีมากขึ้น ไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลยไม่เลี้ยงชีวิต ก็จะตายแล้วถ้าเกิดมันไม่ตายอ่ะ เราจะเอาอะไรกินนะ ถ้าเกิดยังไม่ตายแล้วเราไม่ได้สร้างความดีอ่ะ เราเตรียมตัวยังไงเกิดมันเจ็บขึ้นมาจริงๆถ้าเรารู้ว่าจะต้องเจ็บต้องป่วยมันทรมานต้องฝึกสติ สมาธิเอาไว้ถึงจะถูกต้องไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลย รอความตายมาถึง เราความเจ็บความป่วยมาถึงอย่างนั้นอันนี้ไม่ถูกต้องละ นะเราน้อมใจผิด น้อมใจไปผิดแล้วในกรรมฐานข้อนี้ ถ้าน้อมใจถูกคือต้องตื่นตัวกลัวภัย มันในวัฏสงสารต้องเร่งสร้างความดี ถึงจะถูกต้อง
ขอโอกาสค่ะ คำถามต่อไปนะคะจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามเช่นกันนะคะ ก่อนอื่นดิฉันต้องกราบขอขมาจากพระอาจารย์อนันต์ เนื่องจากดิฉันไม่สามารถปฏิบัติภาวนาได้ดีในระหว่างการเข้าอบรมในครั้งนี้ เพราะดิฉันยังมีอาการไม่สบายอยู่หลังจากที่ติดโควิด ธรรมเทศนาของท่านเมื่อเช้าวันที่ สิบเจ็ด นี้ลึกซึ้งมาก ทำให้ดิฉันรู้สึกถึงความจริงว่าสิ่งใดๆที่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านั้นย่อมต้องดับไป ซึ่งนำไปสู่การบรรลุมรรคผลของท่านอัญญาโกณฑัญญะ ดิฉันฟังจนจบโดยที่ไม่มีความไม่สบายของกายมารบกวนเลยอยู่พักหนึ่ง จนกระทั่งดิฉันคิดว่าหายป่วยแล้ว แต่ภายหลังอาการป่วยก็กลับมาอีก การฟังธรรมะเป็นการบรรเทาอาการของฉันได้อย่างดีเยี่ยม เพื่อประโยชน์ของทุกคน ขอท่านอาจารย์ช่วยแนะนำว่าเราจะจัดการกับความเจ็บปวดหรือความไม่สบายกายในขณะที่เจ็บป่วยได้อย่างไร นอกจากนั้นดิฉันอยากทราบว่าหลวงปู่ชาท่านมองและจัดการกับความเจ็บป่วยเรื้อรังของท่านอย่างไรคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
การฟังธรรม ด้วยดีย่อมเกิดปัญญา จิตจะสงบ เกิดปิติ เกิดสมาธิ มันเกิดปิติสมาธิธรรมขึ้นมาได้ จิตของเรามันจะแยกจากเวทนาขึ้นมาได้ในขณะนั้น ถ้า ปิติ มันนิ่งสงบได้มากมันจะข้ามเวทนาได้เลย เจ็บป่วยก็จะหายไข้ก็ได้ ส่างไข้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยกำลังของ การฟังธรรมบรรเทาถึงทุกขเวทนาได้ เหมือนกับคุณโยมนั่นแหละเมื่อฟังแล้วใจสบาย จิตไม่ไปเกาะกับเวทนา จิตเกาะกระแสธรรมะสงบปิติสุขเกิดขึ้นมา แต่เมื่อหมดกำลังของสมาธิแล้ว จิตก็ไปยึดในเวทนาอีก ทีแรกมันแยกกันได้เวทนาสักแต่ว่าเวทนา แยกโดย การฟังธรรมะที่เกิดปิติสมาธินั่นเอง แต่เมื่อหมดกำลังก็ไปยึดเวทนาอีกจึงเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าเราเจ็บป่วยอยู่ ถ้าเราจะฝึกก็ต้องฝึกสมาธิให้ตั้งมั่นให้ดีแล้วก็แยกเวทนาได้คนละส่วนกันกับจิตนี่ต้องฝึก ถ้าเราสมาธิได้บ้าง ไม่ได้บ้างมันก็ พ้นจากเวทนาได้ บางทีก็ยึดเวทนาอยู่อย่างนี้แหละ อันนี้นับว่าดีมากละ ที่ถ้าเราจะถามว่าหลวงปู่ท่าน จะปฏิบัติอย่างไงอันนี้ท่าน แยกเวทนาได้เด็ดขาด ถึงอย่างนั้นบางครั้ง หลวงปู่ท่านจะไปอยู่สาขาที่เงียบๆนะท่านจะอยู่ในกุฏิ องค์เดียวนานๆเข้าสมาธิรักษาโรค ไปครั้งละสามวันบ้างห้าวันบ้าง ก็กลับมาวัดหนองกระพงไประงับโรคทำอย่างนี้ เข้าสมาธิใช้สมาธิรักษาซึ่ง โรคของท่านนี่เรียกว่าไม่ใช่ง่ายเป็นขั้นร้ายแรงนะ แต่ด้วยกำลังสมาธิที่สูงก็เลยสามารถที่จะ ทรงร่างกายอยู่ได้ แม้ว่าใน การที่ท่านได้นอนติดเตียงแล้วเนี่ย ทั้งสิบปี แต่จิตของหลวงปู่ท่านก็แยกเวทนาได้นะจากกาย เวลาท่านพักอยู่เนี่ยหมอมาวัดความดัน วัดไม่ได้เลย เป็นอัศจรรย์เหมือนกันวัดความดันไม่ได้ จนหมอก็เข้าใจแล้วว่า เข้าใจว่าที่แรกว่าเครื่องมือของของหมอจะเสีย ก็มาทดสอบทดลองก็ใช้ได้เพราะว่าหลวงปู่อีกก็วัดไม่ได้ ก็เลยเข้าใจว่าหลวงปู่ท่านเข้าสมาธิชั้นสูงอย่าไปรบกวนท่าน เมื่อท่านพักจิตของท่านได้แล้วท่านก็กลับมาสู่ร่างกาย อยู่ได้ทั้งสิบปีเนาะ อันนี้อยู่ที่การฝึก จิตขั้นสูงนะให้เราฝึกไปทีละน้อยก่อนนะวันใดวันหนึ่งเราก็ จะสามารถแยกเวทนาได้มากขึ้น
ขอโอกาสค่ะ คำถามต่อไปจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ กราบนมัสการท่านพระอาจารย์อนันต์ค่ะ ผู้ปฏิบัติภาวนามักจะเห็นแสงสว่างที่เรียกกันว่าเป็นนิมิตเสมอ ถ้าเกิดว่าเขามีสมาธิที่ดีใช่ไหมคะ อนุโมทนาค่ะ
การปฏิบัติธรรมนี้ การฝึกจิตให้สงบ นักปฏิบัติบางท่าน ก็จะมีนิมิตมีแสงสว่าง นะก็มี ที่ไม่มีนิมิตแสงสว่างก็มีเหมือนกัน จะหลับตาจะรู้สึกสว่างเมื่อเราลืมตา ลืมตามาแล้วมันก็ไม่มีก็มืดอยู่ พอหลับตาก็รู้สึกมีความสว่างรอบตัวเรา มีนิมิตแสงสว่างเราว่าโอภาส ถ้ามีมากๆเข้า อิ่มใจปิติใจก็อาจจะหลงไปได้ เป็นวิปัสสนูปกิเลสได้เหมือนกันเข้าใจว่า แสงสว่างนี้ความเย็นจิตเย็นใจนี้เป็นมรรคผลนิพพาน อันนี้หลงไปแล้ว แสงสว่างนี้เกิดจากจิตที่สงบเป็นสมาธิ ถึงจะเกิดแสงสว่าง ซึ่งไม่ได้เหมือนทุกคนไม่ได้เป็นทุกคนไม่ได้เป็นทุกท่าน บางท่านก็จะน้อยใจนะ เห็นคนนั่งสมาธิมีแสงเกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่มี แสดงว่าคนที่มีแสงนี่เก่งกว่าเรา เราทำมาตั้งนานแล้วไม่มี ก็จะน้อยใจได้บางทีพระก็เป็นนะโอ้โยมคนนั้นมาเล่าให้ฟังนั่งสมาธิเรามีแสงละ นี่เราก็ภาวนามาหลายปี ยังไม่เคยมีแสงเลย อย่าไปหลงเลยอย่าไปหลง เรื่องนี้ก็ เคยถกเถียงกันในระหว่างพระ องค์นั้นมีแสงองค์นี้ไม่มีแสง วันหนึ่ง พระชาท่านก็เลยเทศให้ฟังว่า อยากจะเห็นแสงก็ไม่ยากหรอก เข้าไปในบ้านในเมือง มันจะมีแสงสว่างเต็มไปหมดเลย ท่านจะพูดไม่ให้เราหลงไป ไม่ให้เราหลงแสง แสงสว่างนะเขามีกันเยอะแล้วตามบ้านตามเมืองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเรานั่งเห็นแสงก็ดีมันก็ไม่เที่ยง เหม็นก็ดีก็ไม่เที่ยง อย่ามาเป็นประมาณให้มีสติสมาธิดีๆแล้วพิจารณากาย ให้เห็นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอันนี้แหละแสงแห่งปัญญาจะเกิดขึ้น อันนั้นแสงแห่งสมาธิ บางมีบางองค์ บางท่านมีบางท่านไม่มีก็ไม่เป็นประมาณ นะ ไม่ต้องไปหลงกับแสง ให้ มีแสงสว่างในใจที่มีปัญญาอันนั้นดีกว่า
โอกาสค่ะ คำถามสุดท้ายของวันนี้นะคะมาจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามค่ะ กราบเรียนหลวงพ่ออนันต์ข้าพเจ้ากำลังพิจารณาถึงภพภูมิสวรรค์เพื่อมองหาที่อยู่สำหรับชาติหน้าที่โยมจะสามารถปฏิบัติธรรมต่อไปได้ พระพุทธเจ้าตอนเป็นพระโพธิสัตว์ชาติสุดท้ายทรงประทับอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต และพระศรีอริยเมตไตรยพระพุทธเจ้าองค์อนาคตก็ประทับอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตเช่นกัน แต่โยมได้อ่านมาว่ามีสวรรค์อีกชั้นสองชั้นที่สูงกว่าชั้นดุสิตและพญามารก็อาศัยอยู่บนสวรรค์ชั้นสูงสุด ทำไมพระโพธิสัตว์หลายองค์จึงเลือกสวรรค์ชั้นดุสิตแทนที่จะทรงประทับอยู่ในสวรรค์ชั้นสูงกว่านั้นเช่นพญามาร สวรรค์ชั้นดุสิตมีความพิเศษอย่างไร ขอบพระคุณสำหรับคำสอนของพระอาจารย์ค่ะ
เราก็คงจะทราบนะสวรรค์ชั้นดุสิต เป็นที่ประทับของบรมโพธิสัตว์ ที่มีบารมีเต็มแล้ว ที่จะได้ตรัสรู้แน่นอนละ เรียกว่า นิยตะบรมโพธิสัตว์เจ้า หรือเป็นที่อยู่ของบรมโพธิสัตว์ ที่ยังไม่ได้รับพยากรณ์ และเป็นที่อยู่ของเทวดาที่ท่านมีคุณธรรมเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามี ส่วนมากก็จะอยู่ในชั้นนี้ หรือผู้ที่ได้ทำบุญบารมีมามาก เป็นบัณฑิตทำบุญทำทานรักษาศีลมีปัญญา ก็จะเกิดขึ้นอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้เหมือนกัน ต้องสะสมมามากจริงๆแล้วก็มีอายุ สี่พัน ปีทิพย์ ซึ่งไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปพอเหมาะ พอที่จะเสวยความสุข และจะสร้างบารมีต่อ ถ้าเกิดว่าอยู่ชั้นสูงขึ้นไป นิมมารณีนิมมารดีหรือปรินิวสวัตตีก็ อายุ ยืนมากเกินไป ในสวรรค์ชั้นดุสิตนี่เป็นชั้นพิเศษ ถ้า ผู้ที่ลงมาสร้างบารมีนั้นเพียงนั่งสมาธิ อธิษฐานจิตแล้ว ก็จะดับวูบลงมาก็มาเกิดสร้างบารมีได้เลย แต่สวรรค์ชั้นต่างๆนั้นจะต้องเสวยจนหมด ถึงอายุไขซะก่อน ถึงจะลงมาเกิดได้ อันนี้ทำไมถึงว่า ผู้ที่สร้างบารมีนั้นจึงมาเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตนี้ ในสวรรค์ชั้นดุสิตนี้ก็เป็นผู้ที่มีแต่ความดีตั้งใจสร้างความดีกันทั้งนั้นเลยพูดกันแต่เรื่องแต่ธรรมะ เป็นผู้ที่บำเพ็ญกุศลมามากมันไม่สนใจเรื่องอื่น มีความสว่างไสว ถ้าเราต้องการไปในสวรรค์ชั้นนี้ก็ต้องหมั่น ให้ทานสมาทานศีลภาวนา แม้แต่เราเป็นพระอริยบุคคลก็ไปเกิดได้ ส่วนสวรรค์ชั้นที่สูงขึ้นไปนั่นน่ะ นิมมารดีและปรินิวสวัตตีเนี่ย ส่วนมากแล้วเป็นเป็นผู้ที่ได้ฌาน ผู้ที่ได้ฌานปกติตายแล้วจะเกิดไปเป็นพรหม แต่เนื่องด้วยตอนที่จะตายตายนอกฌาน เลยไปไม่ถึงพรหมโลก จะมาอยู่สวรรค์ชั้นนิมมารดีกับปรินิวสวัตติ ซึ่งจะมีความสุข ต้องการอะไรก็เนรมิตขึ้นมาได้ด้วยอำนาจ สมาธิธรรมที่เคยฝึกขึ้นมาได้บุญ ก็มีความสุข แต่ก็ยังอยู่ในโลกียะอยู่ แต่ก็หาความสุขในการที่ เนรมิตสิ่งต่างๆที่ตนชอบใจ และก็อายุก็ยืนยาวด้วยเพราะกำลังของฌานที่เคยสร้างมามาเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ทั้งสองชั้น เพราะฉะนั้นผู้ที่สร้างบารมีแล้วจึงปรารถนาที่จะไปชั้นดุสิตนี่แหละ จะมีแต่ องค์บรมสัตเจ้าที่ได้รับพยากรณ์และยังไม่ได้รับพยากรณ์อยู่ อริยบุคคลก็อยู่ชั้นที่กันทางนั้นนะ ถ้าเราต้องการไปก็พยายามสร้างบารมีให้มากภาวนาให้มากให้ทานรักษาศีล ก็จะไปอยู่ชั้นนี้จะช่วยส่งเสริมในการสร้างบารมีของเราให้ดีขึ้นมากขึ้นด้วย นี่ท่านก็จะพูดว่าในชั้นดุสิตจะแบ่งเป็นสี่เขต เขตที่หนึ่งก็เป็นเขตของพระริยเจ้าพระโสดาบันพระสกทาคามีอยู่ชั้นในสุด ผู้ที่ เขตที่สองเป็นที่อยู่ของนิยนิยตโพธิสัตว์บรมโพธิสัตว์ที่ได้รับพยากรณ์แล้ว ที่จะเป็นพระเจ้าแน่นอนเป็นเขตบุญพิเศษมีมโนปฏิภาณจะรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ถึงพระนิพพาน เขตที่สามก็เป็นเขตของอนิยตะโพธิสัตว์คือโพธิสัตว์ที่ยังไม่ได้รับพยากรณ์ เขตที่สี่เป็นเขตที่ผู้ที่บำเพ็ญกุศลมากมีกำลังบุญมากถึงจะไปได้ ถ้าเราอยากจะไปจริงๆก็ทำความดีมากๆเช่นการฟังธรรมการเจริญกรรมฐานภาวนา ซึ่งเราก็เคยเห็นละผู้ที่มีบุญเนาะ ทำบารมีมีจิตใจเบิกบานใจทำบุญทุกอย่าง ในพุทธศาสนาหรือในการช่วยเหลือสังคมสร้างโรงเรียนช่วยเหลือเด็กนักเรียน บทำพุทธศาสนา ช่วยในการเผยแผ่ ในการทำบุญทำทานก็ยิ่งใหญ่ ปฏิบัติ ก็ตั้งใจ พิเศษกับคนอื่นเขาทำได้มีกำลังมากกว่า ให้ทานรักษาศีลภาวนา อันนี้กับจิตอย่างนี้ ก็เหมือนกับว่าอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตในปัจจุบันนี่แหละก็จะเชื่อมโยงกัน นั่นพวกเราเคยหมั่นสร้างความดี ก็ถ้าหมดจากชาตินี้แล้ว เรายังเวียนว่ายแต่เกิดก็จะไปอยู่ในสวรรค์ชั้นต่างๆโดยเฉพาะชั้นดุสิตนี้ต้องผู้ที่หมั่นสร้างความดีสม่ำเสมอจริงๆ